ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
มาตายามดี
มาตายามดี
เสาไส้สี
เสาไส้สี
สวัสดี
สวัสดี
อิทิลาโภ
สัจจลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ทุติยมปี
ทุติยัมปิ
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
มาตายามดี
มาตายามดี
เสาไส้สี
เสาไส้สี
สวัสดี
สวัสดี
อิทิลาโภ
สิทธิลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ตาติยมปี
ตาติยัมปิ
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
มาตายามดี
มาตายามดี
เสาไส้สี
เสาชัยสี
สวัสดี
สวัสดี
อิทิลาโภ
สิทธิลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิมัง
อิมัง
สิงกะลัง
สิงคลัง
มาลาบุขัง
มาลาบุขัง
พุทธัสเสบุเทมะ
พุทธเสพุเทมะ
ธัมมัสเสบุเทมะ
ธัมมัสเสพุเทมะ
สังกัสเสบุเทมะ
สังฆเสพุเทมะ สาธุ
สาธุสาธุอัตยังอัตโยโลกเมพันเตสังขมยถามุนยถาพุตเลมยังสุรตจิตาอากลวะอากลวะตพุทธาติสูธัมมาติสูสังฆาติสูติสุรตนะตะเกมตุมเมทุกเยนะวาจาปวทาวกติปวทาวกลิมหันเตปฏิคณะยติงพันเต
มาเด้อควันเอ้ย
หวันจะไปตื่นเต่าคมกาประมาสามือนี้วันนี้ให้จะมาอยู่เฮียนพื้นแป้นหญ้าแฝกมุ่งนาให้จะมาอยู่เฮียนพื้นแป้นหญ้าข้ามุ่งจีให้จะมานุ่งผ้าใส่พื้นเจ้าปูเสางามเดียระดาษดอกไม้ขาดกินผมลมอ่อนซับแดงมาหวันเจ้าอย่าได้พาเฮียนหยีผีเห็นผีตีขาผีป่าไรคุ้มตนวันเจ้าจะได้สนละวนดอมใจลูกเต่าเงาและหนาปืนไฟดังนำหมอต่อไปก้อนใบหลังวันเจ้าจะได้เที่ยวทางเดินประเทศปีนี้ฟ้าพาเสลียงผีให้ขวัญเจ้าหนีเมียเฮียนลีอยู่ให้ขวัญเจ้ามาคู่ใจจันมั่นหอมจันขุนแจ้งใบขวัญเจ้าจะได้ไปลูกไล่ท่าตนขวัญเจ้าจะได้สนละวนดอมใจทางอื่นทางไตคุณให้เป็นมาซอยเงี้ยทางเหนือเป็นมาซอยสะซอยมาสองปากข้างเป็นมาซอยดอกไม้เงินคำให้จำป่าให้มาซอยศาสตร์มันให้เจ้าได้ผ่านของสวรรค์ไสยตูภวังไสยมังกลังอายุวันโนโอตุสัพพะทา สา
สา
ธุ
ธุ
ไทโย
ชัยโย
ไทโย
ชัยโย
ไท
ชัยโย
โย
จะเรียกแม่เตือนมาเอาเตือน มาปีก่อนค่ะหนึ่งลูกกับใบแม่มาปีมาเร็วมาเอาน้ำมิดไฟน้ำเพิ่น
ก่อเลยก่อม้วนก่อม้วนก่อม้วนก่อเลย
สิ่งทุกอย่างทุกดวงนักไป ยุวดีดวงมณีไหม สองเลยไหมมีความหมายอันนี้ไงเลย
สีหอมเลย สีงามเลยสีงามของตรง
ยุวดีดวงมณี
ดีจ้ะ
คำว่ายุยุแล้วก็วดีแล้วก็ดวงก็มณีอยู่ด้วยมีความหมาย
บ่บ่แม่นเขาสิมาเอาน้ำมิดไฟก่อนมา เอาน้ำอยู่เย็น
โอ้ยอะไรเนี่ยเปลี่ยนไป
ว้าย
ได้เบิดไหนยุ่นเนี่ย
เอาตัวเอาตัวยับเข้ามาเด้อตุ่มเข้ามาเด้อบัดนี้ตุ่มเข้ามาตุ่มเข้ามาบัดนี้
ตุ่มเข้ามา
ตุ่มเข้ามาตุ่มเข้าบัดนี้ตุ่มเข้า ขยับเข้ามาใกล้ๆบัดนี้ไม่ต้องอยู่ไกลขยับเข้ามา ที่มากรเข้าไป ตกไปทางใดก็อุ้ยไผเสียวนุ่มก็ไปตกทางนุ่มเด้อบัดนี้ เนิดยับเข้ามาเวลาตกไปทางนุ่มก็สิได้นุ่มโก้อยู่ไสละล่ะ มันสิได้ดกดก
โอ้โหดีเลย
บ่แม่นห่วงน้องห่วงนุ่งเนาะเออ คนหักกันกันจังซี่ล่ะเนาะ
สองได้สามผู้ได้นั่งใกล้ๆกัน
เอาติโอ้ยเนาะบัดนี้เถื่อลืมเบิ่งตัว
บ่บ่ได้นั่ง คนนี้ได้น้ำมันนี่ละแบบนี้
เดี๋ยว
มาเดี๋ยวไกลเลย เข้าไปเลยเข้าไปใกล้ๆนี่อันนี้ใกล้ๆนี่ไปนี่เลย มานี่มานี่บ่ไปไกลแล้ว
เฮ็ดกับข้าว
เตรียมเตรียมกับเขาวถามหมู่เนาะ
ไม่ใช่บนมามา
ผู้อยู่เบื้องหลังเนาะ
มามาโทษเอิญเนี่ยทำไม
ไม่ใช่บนไปใส่บ่
เอาเรานอนเนาะพักผ่อน
เราบ่สบายมื้อนี้เราก็อยู่บนมือกันเราเมื่อยหลายแล้วหลบเราก็นั่นเรา
ดอกดอกดาวเรื่องก็ได้เด้อปู
เราเรื่องก่อยเด็ดเราได้อ่ะ
เอออันนี้ก็ได้คือกัน ดาวเรื่องมันจะ มันก็มัน มันหนามันบ่คอมแคบคือตัวนี้ อ่ะอารมณ์เมื่อคืน น้ำมันดิ่งมาจากไหนจากไหน ฟังอยู่ในคัมภีร์ตัวนี้ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุเอโกเกตบุตโตยังมีนายพรานผู้หนึ่งมีกรุตะโกอันเป็นนายพรานเนี่ยสืบเสียเต้าเกตลาดอันตาปัญญาขาดให้รักษาประตูป่าหิมพานต์ชื่อว่าโสรกะไทยซ้ายมันจึงพายตรงไล่เข้าไปในป่าหากลัวเนี่ยโคจรหลอนแหลมมันจะไปเห็นอลังกาไม่ขามป้อมสามงาสุมกันอกกังกูลลึกกว้างเป็นน้ำสางสีแพงเอโกสุวรรณโภสากังยังมีนกแขกค่ำผัวเมียเป็นเขาข้าพ่วงเข่าบินมาจับสาขากินอยู่พร้อมทั้งมูเนี่ยงนั้นจับตอดกันกวนยากห่วงเขาขาดเหียผายลงไปในโกนถึงกาลดูเดือนหกฝนตกลงที่ตาที่ตาน้ำสาดเข้าเต็มปูนพหูสกุณายังมีนกทั้งหลายเป็นอันมาก บางฟองอ้าปากตอดจับกินบางฟองบินยังบนสนแก้วบางฟองกินอิ่มแล้วกิ่งเจียนตกลงนอนหลับลืมตนอยู่ที่คอยที่คอยหน่อยหนึ่งจึงตื่นตื่นแล้วจึงบินหนีพานจึงพิจารณาดูหูแจ้งแจบก็จึงเห็นเขากับแกบคนน้ำอยู่เต็มโคนพานจึงไปติดพนังยังไม่ตองมาหยิบเป็นละวักละแวพานหยิบแล้วตัดกินปั๊มปั๊มน้ำฝนห้ำสมาดีแสบต้อยแต่นอกินหน่อยหักผมหลายผมว่าตายพ่อตื่นอันนั้นน้ำอื่นๆสมตายแต่นอพานจึงถ้วยตนลงไปตักใส่ในแหล่งปืนขึ้นไปถวยพื้นบาทพญาเจ้าพญาเจ้าจึงปงโอวาทในน้ำนี่ว่าน้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำสุราเมไลหากเท้าพญาบ้านไก่จึงตักมาใส่บอกหอกมาใส่ขันปั่นมาไปแพงก็จังแพงปั่นมาไปควายก็จังควายก็จะควายไปป่าผีเสือให้อยู่ป่าข้าก็มากินก็จะควายไปทาน้ำผีเสือน้ำอยู่ป่าทู่ก็มากินก็จะควายไปผู้เทวดาอยู่เข้าไม่ก็มากินเมื่อว่าเม็ดน้ำเราก็แผ่ผายเมื่อเม็ดหลายน้ำเราก็มาน้ำเราหากแตกภาคออกจากกันอันตุลีไปทุกแห่งแบ่งไปทุกฝ่ายใหญ่กันไปทุกกรรมน้ำเราพุ่งไปกำหนแห้งทั้งไหนก็จะนำไปแก้เม็ดได้พุ่งไปทั้งกำอีสานบริวารมีพำพร้อม
อืมเดี๋ยว
น้อมขวัญเข่าน้ำมาเม็ดได้พุ่งไปตั้งกำบูรพาให้จะมีสติปัญญาเหมือนดังพระมโหสถให้จะมีใจอดเพียรดังพระเจ้าเตเมเม็ดได้พุ่งไปตั้งกำ อาคาเนให้จะมีแค่หังหลังไงกว้างพร้อมไฟมูมันตีเม็ดได้พุ่งไปตั้งกำทักษิณและหอระดีให้จะรู้ผาแพรได้เมืองขวางได้บัวนางหลายลานเม็ดได้พุ่งไปตั้งกำปัดฉิมแกนะให้เจ้าอาปากต้านจ๋าต่ออีดูเม็ดได้พุ่งไปตั้งกำพยับแกหนูให้เจ้ามาอีดูลำยิงพร้อมทุกสิ่งอาภรณ์เม็ดได้พุ่งไปตั้งกำอุดรสร้างให้เจ้ามาอยู่สร้างเมืองไงไผ่พ่อแสนของกำแน่นความพร้อม น้อมควันเข่าน้ำมาพาคนมาหาเจ้าน้อมควันเข่ามาโฮมสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเย
สาธุ
นี่ไม่ใช่หวังเนี่ย
จะได้ผมดกคือกันนะบ่ เอ
เอ๊ะ
้
จะให้เบิดหลายอยู่เนี่ย
ย ทักแต่นะ
ระบบพอได้สิทธิ์ระบบพอไว้ย่อย
โอ้
ต้องเทียบวัดรอ
มันหนักเปล่าถึง
<laughs> มีคนอยากได้น้ำเบ้ยแต่คนบกปกไหลเอ้ย
เอาแล้วเราไปซุ่มไม่ใช่หวังกันล่ะ
เป็นหยังเป็นหยัง
จะมอบให้เบิดละอยู่เนี่ย
อันนี้เป็นมือพิธี สู่ขวัญบายศรีผูกแขนตุ่มโฮม
ผู้ใดผู้เข้าไง
ของ
ขยับมาครับ
บ้าน อันเป็นเต้าโฮมของบ้านผู้บ้านฮักศรีวิไลเด้อค่ะเด้อที่สิได้ตุ้มโฮมบุญกฐิน
เออ
ที่สิได้ไปทอดมื้ออื่นวัดบ้านโคกรามเนาะจ้ะเนาะ
ทางไหนก็ได้เบิดทางไหนก็ได้เบิด
อันนี้เป็น บุญกฐินออนไลน์บุญกฐินบ้านฮักศรีวิไลจากพี่น้องมาทุกหม่องทุกบ่อน
จับเอาแขนพ่อนะ
จากต่างประเทศและอยู่ในประเทศเฮาเนาะค่ะถึงเมืองลาวเนาะ หลายหม่องหลายบ้านที่ตุ้มโฮมเข้ามานำกัน อนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อายุเย็นเป็นสุขปลอดภัยแคล้วคลาดมีโชคมีลาภมีเงินมีทองหางมีร่ำรวย
เอาเนี่ย
ตามที่หมอพราหมณ์เพิ่นได้สวดสวดบูชาเนาะค่ะเนาะ
ฮะ
ขอให้ทุกผู้ทุกคนให้มีความสุขความเจริญเด้อสาธุสาธุ
เอ้ยเอ้ยตามสะดวกสบาย
อยากไฟใหม่หมอเข้าไป
โอเคจ้ะไปได้แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยมาปลูก
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีสีมือนี้เป็นมือสันวันดีเก้าสิบปากหมอหูห้าคนว่าดีมือนี้วันนี้เก้าสิบหมอทั้งหลายคนว่าดีมือนี้วันนี้มาเด้อคนเอ้ยหวนจะไปตึกสอนนั่งไล่กะมาสามือนี้วันนี้หวนจะไปตึกไส้นั่งไอกะมาสามือนี้วันนี้หวนจะไปอยู่ให้หน้าน้ำตากากะมาสามือนี้วันนี้หวนอยู่หญ้าน้ำนกกะมาสามือนี้วันนี้หวนอยู่เราหกน้ำหมูกะมาสามือนี้วันนี้มาเด้อคนเอ้ยท่านเจ้าพม่านานี่ถึงเดือนสามแดดที่เจ้าแล้วเจ้าพม่านานี่ถึงเดือนสี่แดดที่กาเจ้าแล้วเจ้าพม่านานี่ถึงเดือนห้าแดดที่ห้องเจ้าแล้วเจ้าพม่านานี่ถึงเดือนหกฝนที่ห้อยห้ำนาเจ้าแล้วเจ้าพม่านานี่น้ำที่ย้อยห้ำตาเจ้าแล้วยะถาวาริวะโหปุโรสัพพะกะลังยะเอียนติจะได้บกเกินหาดจะได้ขาดเกินว่าง ตัดปากกำลังยังเป็นดีเป็นงามตุเมืออมกุญแจเหล็กอมกุญแจทองใส่ห้องห้องกุญแจแก้วผู้ขาผูกขวัญแล้วผู้ขาใส่กุญแจขวัญอมผู้อักมุมะมุนมามหามุนมั่งติงกระนังอาหังทิตังนาตานานี้
สาธุ
แม่ทำไม
ผูกให้ไปผูกไปทางคุณก่อนเอาลูกเต้าเอาเจ้าของไงเพิ่น
เอาเอาลูกเอา เอาลูกมามา
เออมาอีน้องมาน้องบัดนี้
มามา
มาเข้ามา
ลูก เล่ากับมา